เข้ากล้อง
อยากเข้ากล้องน้ำบ่ อยากเข้ากล้อง อยากเข้าไล่สด คู่นี้นะครับ เงี้ยก่อน ฟุก ชื่อยังก่อนตัวยกสไปไม่เคยเห็นหน้าสักที ครูใช่ไหมครับ เป็นครู
ตัวยกที่ได้
นักกีฬาพร้อมนะครับ
ตะกร้อไอ้ตะกร้อตัวยก
อ๋อ
0
โอ้ครับ
0
สไปทีมชาติยอดมาโอ้โหไม่ข้ามครับ โอ้โห ครับ เอาแล้วฮะ สกอร์อยู่ที่1-0ครับ มาดูน้องปื้มโคราชครับ แปรร่าง เหลี่ยมแปรร่างนี้ไม่ธรรมดานะฮะน้องปื้มครับนักตะกร้อเดิมพันนะฮะ เดินทางจากโคราชนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนครับ1-0ครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ปื้มโคราชว่าไงตัดหน้าซ้ายว่าไงสไปยกง่ายๆเข้าไป เตยแม่ลูกนี้ ต้องบอกว่าสไปยกห่างนิดนึงนะ
สองเลยผู้นี้เป็น
นะครับ น้องเตยนี่ต้องบอกว่าแก้ไขได้ดีครับลูกนี้นะครับ ยกห่างนิดนึงนะ
1-1
1-1ครับสไปโยงมาหลังว่าไงน้องปื้มโยกเข้าไปครูเบล แม่ลูกนี้ สุดยอดครับ ครูเบลนะครับ ครูเบลร้อยท่า ปักเข้าให้ปักเข้าให้โอ้ต้องบอกว่าปักเข้าให้ ปักเข้าให้นี่
2-1
2-1ครับ เอาเลยครับปื้ม ตัดเข้ากลางว่าไงเอาสไปยังอยู่ยกเข้ามาคู่นี้ได้เสียกันแน่นอนโอ้โห เอาเลยครับ ครูเบลสู้ๆ เอาเลยครับ
2-2
2-2เตยท่าขอนยางตัดมาครูเบลเปิด น้องปื้มยก โอ้โหครูเบลโอ้ลูกนี้ ไม่ต้องรับเลยครับ โอ้ครูเบล
3-2
3-2ครับฝากแชร์ด้วยครับ เตยเอายังดีครับ โอ้ยนิดเดียวครับแม่เจ้าเตยเตะแรงครับลูกนี้ เกือบติดเกี่ยวน้องเพิ่มครับ ซ้ายนะ
เสือแปรเนาะเสือแปร
เตะลอยเลยครับ เบอร์8เตะลอยเลยผมบอกเลยลูกล่นไปแล้ว
3
แต่ใส่แล้วเนี่ย
3
ครูเบลเปิดน้องปื้มยก โอ้โหเนี่ยนะครับ เมื่อเสิร์ฟเนี่ยเมื่อเสิร์ฟเร็ว เมื่อเสิร์ฟเนี่ยเมื่อเสิร์ฟ500เมื่อเสิร์ฟ500
4-3
4-3ครับ น้องปื้ม โอ้ตัดคนเอ้ายัง
เสียครับ
โอ้โห
1-2
ลูกเสียครับโอ้โหนี่ครับ มันรูดมันต้องรูดอย่างนี้ มันต้องรูดได้เป็นมันจะนับเป็นหนึ่งมันตาม1-2ไม่ได้ใช่
อันนี้มันรูด
แมนครับ
อันนี้มัน 1-2
แมนครับมัน 1-2
กันรูดก็คือรูด
แมนรูดก็คือเป็นหนึ่ง
หนึ่งไปเลย
5-3
5-3
ว่าอยู่แล้วส่ง
แม่
สีเลี่ยมเสิร์ฟใส่กันเด้อ
สูสีเยี่ยมเสิร์ฟนะครับ แลกเกมเสิร์ฟครับคู่นี้ ทีมนั้น เตย
4-3
สไป เตยสไป เตยสไป น้องปืนว่าไงโอ้โหยกง่ายๆ มันก็เลยนิ่ง สบายสบายเนี่ยตัวยกเนี่ยตัวยกเนี่ยสุดยอด
แม่เยี่ยมเสิร์ฟใส่กันมาอยู่เดี๋ยวนี้ชั่วโมงนี้
ปื้ม พี่ครับ
6-4
6-4เออ เอา เอาเตะมาเนี่ย โอ้โห ปื้ม สุดยอดน้อง
เปลี่ยน
นี่แหละเกมเกี่ยวอ่ะ เกมเกี่ยวมาแล้วครับน้องปื้ม แม่
7-4
7-4ห่างแล้วเนาะ3
โอ้ยจะวัดหัวเน็ตครับน้องปื้มโคราชครับ แม่ อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท
5-7
5-7
เตะ
เกมเสิร์ฟบ่มีหยังกับ
โอ้
เกมเสิร์ฟบ่มีหยังกับเกมพลิกแล้วครับ
โอ้กูเดียว เดี๋ยว เฮ้ยว่าแมนสั้นเขาเล่นเงินอยู่พี่เสียสมาธิแต่เลยว่าอยากฟัง
8 5
เดี๋ยวฟังก่อน ว่าไงจะไปยก
หมาย
แม่เจ้าเตยปักเขาให้
เกี่ยวเลย คนมักเล่นเนาะมันบอกมาก
6 8
คนมักเล่นมักมวนเนาะ แต่ว่าไม่เล่นก็ได้
กูเบล แม่ ปักเขาให้ครับ ไม่ธรรมดา เบลปลื้ม สมราคาครับเดินทางมาจากโคราชนะฮะ คนที่หมอนทองนะ
9 6
หวาน
ปักเข้าไป เอาเลยครับเจ้าเตย
เกมเสิร์ฟ
รักใครชอบใครเชียร์ใคร
เสิร์ฟยุดนิดเดียว
นะครับว่ากันไป
7 9
เกมเสิร์ฟใส่กันอยู่นิดเดียว
ปักเขาให้โอ้ นี่เลยครับซันแบ็กครบรอบ ก็เห็นว่าซันแบ็กครบรอบพี่น้อง ผมมีเลยครับผมมีซันแบ็กนะครับ หมุนย่างเดียว
10 7
10 ต่อ 7ตัดกัน ไม่พลาดยกกัน
ปักเขาให้
ปักอีกแล้วก็เจ้าเตย
8 10
ปักเข้าไป แม่ เตะร้อยจริงๆครับทั้งคู่ ใครเป็นสปอนเซอร์เนี่ยโอ้โหภูมิใจนะฮะ มันบอกว่าร้อยจริงๆร้อยท่าด้วยครับ
11-8
โอ้โห ท่าขอนยาง โอ้ ขึ้นลอยตัวค้างนิดๆแล้วก็กดลงไป เสียบรัดเสียบเพิ่ม
9-11
โอ้โหปั๊บเข้าไปก็เพชรป่าชาไม่ยอมเหมือนกัน แม่ครูเดียว ไล่สันแบงก็หมุนอย่างเดียวนะฮะ ต้องบอกว่าผิวไหวนะ หาดูชิปได้ครับแอดมินรีชาคนรักตะกร้อ
12-9
แม่
เปลี่ยนแดนครับ
ลงทางตัวเองโอ้ผมนึกว่ากด ไม่เตะฝังแต่ว่าเนาะ โอ้ก็นึกว่ามันฝังอะโอ้ผมนึกอะไร ถ้าตัวเจ๊ก็ยังงงอยู่ว่ามันกล่อมอยู่ แม่ที่ไหนได้ไม่ข้ามครับ กองเกียร์ดีใจมากเลยเมื่อกี้
13-9
ปั๊บเข้าให้เจ้าเตยท่าขอนยาง แม่น่าส่งเสริมครับไปไกลได้กว่านี้นะครับ
ไป
หลีกใช่ไหมหลีกกันน่าจะเลยนะก็เตย
เยี่ยมเสิร์ฟเยี่ยมเสิร์ฟ เยี่ยมเสิร์ฟเยี่ยมเสิร์ฟ
เตยบด 10-13
เสิร์ฟให้เลี่ยม เฮ้ย
โอ้โห คนผ่านกินหลีกเลย หลีกไปไกล
14-10
14-10เตยเปิดสไปยก
โอ้โหเจ้าเตยวืดครับลูกนี้ แม่ ไม่อยากจะเชื่อ ต้องเอาคำศัพท์ของพี่ปามี่มาเลยนะ ไม่อยากจะเชื่อ
15-10
เป็นทางนั้นเตะเรา ตัวยกคนนั้นครับงานบ่ครับนั่นนี่หรอ
เก็บเป็น
ไหวท่าเรียบร้อยโอ้ยังอยู่ก็เตย อ้าว
สองลูก
จะเกี่ยวขึ้นมาทำไมครับเตยท่าขอนยาง โอ้โหเกี่ยวสวยๆเตะไม่ข้ามเอง
ไปลาวแม่ไหม โอ้ งานถูกเลย
ผู้เดียวเนี่ยเจ๊แก้ไข
16 10
ยอด ปืนโคราช ปัดหยอดหน้าซ้าย ยกขึ้นไปสไปเตย ไม่ธรรมดาคู่นี้ อะไรครับ ครูเบลครับครูเบลกับครูสไป ฝั่งทางนี้ครูเป็นตัวยกฝั่งทางนู้นครูเป็นตัวเตะ
11 16
หยอดไปว่าไงครูเบลเปิดง่ายๆยกเข้ามาหัวสักไหมบ้านเขาให้โอ้ แม่ ออกเองครับ ประมาทไม่ได้ครับครูเบล
12 16
โอ้ สองแต้มรวดเลยครับ
เกมเสิร์ฟ
เสียคัดเสียเพิงไหลไปหรือเปล่า นั่นโอ้หลักๆเลยก็คือตำรวจแม็กเลยครับนี่นะครับ
เกมเสิร์ฟเกมเสิร์ฟไป
ต้องเข้าเทรนเลยฮะตอนนี้ครับแม่สองแต้มรวดครับเจ้าสไปเจ้าเตยนะฮะ
มันมีอย่างมันสวยแล้ว
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ แต้มไหลนะใครได้ใครเสิร์ฟ
เสิร์ฟเกมเสิร์ฟอ่ะ มันได้เปรียบ เสิร์ฟให้มันได้เปรียบ
13 16
โอ้โหก็ยังไม่พลาดนี่น้องปื้มมาแล้วนะนี่ ก็ยังไม่พลาดนะครับครูเบลคนลูกนี้ครับเก็บสวยๆ ครับโอ้ครับครับ
17 13
ครับน้ำเปา โอ้ยังนั่นโอ้ยนิดเดียวยกเข้าไป โอ้โหเตย แม่ เสียครัสเสียเพิง วันนี้มันแน่นอนครับเจอเพชรป่าชาติ
เฮ็ดได้มันเมื่อ
14 17
ครูเบล105
กรรมการ
ลูกดีนะครับ
ลงหลายลง พี่ลงเส้นสอง
18-14ลูกดีครับ
แม่เสียดีใจเหมือนได้ทองเลยครับตรงนี้ โอ้
18-20
โอ้โห นี่น้องกุ้งโคราชเอาแล้วออกอาวุธแล้ว ใครจะไปเกี่ยวแล้วครับถ้าเตะแบบนี้
เกี่ยวไหวผม
โอ้โหออกอาวุธเลยครับ
ผมมาเกี่ยวครับผมมาเกี่ยว
เดินทางมาจากโคราชนะครับน้องคนนี้ครับ
21-18
โอ้โหลูกนี้นะฮะ นี่นะครับท่าทางครับท่าทางอาจจะยียวนนะแต่ว่าข้างนอกนิสัยดีมากครับน้องคนนี้นะครับต้องบอกว่านิสัยดีครับ อยู่ในเกมกีฬาเฉยๆนะฮะออกมาข้างนอกเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมครับ แบบหนึ่ง10-1คือต้นถูกนะ
22-8
สนามไฟใหม่ โอ้โหเตยท่าขอนยางนี่
19-22
แม่ใครจะไปรับครับถ้าเตะร้อยแบบนี้ครูเบล นะครับ สำหรับใครไม่รู้จักครูเบลนะครับอาจารย์วีรยุทธ์เงาะเศษนะครับชื่อจริงของครูเบล วีรยุทธ์เงาะเศษ ตัวรวมเราอยู่บ้านไผ่ขอนแก่นนะครับ
23-19
โอ้โหเจ้าเตย นี่นะครับ โด่งดังนะครับ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ไทย PBS นะ ท่าขอนยางวิทยาคม
20-23
แม่ค้างตัวนิดๆครับ3 วิแล้วก็กดหาย
ไหน
สไปร์ทีมชาติ อ๋อฝั่งนี้ ครูไปทีมชาติ นะครับคู่กับน้องเตยท่าขอนยาง ไม่ธรรมดานะครับดีกรีทั้งสองฝั่ง
แต้มเดียวครับแต้มเดียวเกม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับน้ำยาล้างหัวมันเกมนะครับ